เดี๋ยวที่เป็นป้าแต่เรื่องก็ต้องรอคิว
สวยขยี้ใจ
สวยขยี้ใจแล้วไงนะ หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี เอาหัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรี มือทอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ สงเคราะห์พี่หน่อยน้อง เอาบุญ ขอบคุณครับโอ้จดหมายเยี่ยมกัน
จดหมายน้อย
นานเท่าไหร่ก็รอนี่เป็นป้าในสายเลือดก็ต้องรอคิว วันนี้มาเองใช่ไหม เยอะๆแล้วตังค์อ่ะ
พอเห็นน้ำมันขึ้นหน่อยอะไรก็ตังอะไรก็ตัง
ไม่ได้นี่ต้องเคี่ยวเพราะเป็นป้าแท้ๆเลย
อ๋อเป็นป้าแท้ๆใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้สวัสดีครับคุณป้าอยากมีหลานเพิ่มสักคนไหมป้า
เอามา ช่วยผม ไม่ครับ
ป้าไม่คิดเลยสายหัว
ตอบไวมาก นะครับต้องรอให้เขาว่าเขากำลังปกปิดความลับผมตอนเด็กไว้เยอะเหมือนกันอ๋อ
อ๋อ เพราะฉะนั้นต้องรักป้าเยอะๆป้าขออะไรต้องให้
อะไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอก
เหรอ
ครับผมนานเท่าไหร่ก็รอป้าเขาชอบเพลงนี้ คิดถึงคนเก่าเหรอแฟนเก่าเหรอ
ว้ายเดี๋ยว เรื่องแบบนี้ก็ไม่น่ามาพูดหน้าสาธารณชน
พูดได้คนเก่าเขาไปแล้ว
อ๋อ
คนใหม่กำลังจะไปดีใจไหม
เหมือนพี่อ่ะ
ใช้งานเขาด่าเขาไปเยอะ
เออ
นะพี่น้องเหมือนกันลองเลยลองเลยน้องโอเคโอเค
ตาแดงด้วย
ตาแดงแล้ว
เอาหน่อยเอาหน่อย
อ่ะลองให้ป้าสุดที่รักนะฮะ
อ่า
นานเท่าไหร่ก็รอ
อ่า
เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ ยังมีจุดหมาย และไม่มีใคร ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน ถึงจะเหน็บหนาวเหงาเพียงใด ไม่ทำให้เธอใจอ่อน ถึงแดดลมร้อนขอเพียงเธอรักกัน นานเท่าไรก็รอ
นาน เท่าไรก็รอ ขอบคุณมาก
หอมแก้มหลานนะหอมแก้มหลานทีนึง
เอออ่ะ
หอมแก้มหลานทีนึง
หอมหอมเออเดี๋ยวพี่ดึงมาให้ โอ้โหเสร็จแล้ว
ชีวิตนี้ไม่เคยก้มหัวให้ใครขนาดนี้
นอกจากช่างตัดผม
ขอบคุณครับ
แต่จริงๆแล้วดีแล้วล่ะเพราะว่า
ขอบคุณครับ
ผมก็เหมือนกันน่ะ เพิ่งจะเลิกไปกับแฟนเก่า
เหรอ
แฟนเก่าผมเลิกไปว่าทุกวันไม่พูดเลยพูดแต่เรื่องผัวเก่าผัวเก่า ทุกวันนี้มีแฟนใหม่แล้วสบายใจ ไม่พูดเรื่องผัวเก่าแล้ว
พูดถึงเรื่องอะไร
พูดแต่เรื่องผัวใหม่
เอ้ยรักกันดีขอบคุณครับ
รักกันดี
ขอบคุณครับ ขอบคุณอยากรักกัน อยากขอบคุณอีกสักครั้ง ท่อนฮุกก่อนท่อนฮุกท่อนฮุก
ขอ
ผู้ชายคนนี้ ไม่เมื่อกี้ใหม่ใช่ไหม
เออ
ผู้ชายคนนี้สัญญาจะเก็บรักษา ใจ เธอ จะรักให้สมที่เธอมอบใจของเธอให้ฉัน จะดูแลรักตัวเธอให้เท่าที่เธอ รักฉัน ตราบใดที่เธอรักกันเพราะมันคือฉันรักเธอ
นี
ขอบคุณครับ
่ ขอบคุณมากนะครับ
ฮะ เคยรักฉันบ้างไหมเคยฮะโอ้โหจดหมายเพียบเลยเนี่ย
อันนี้เปลี่ยนชื่อเพลงหรือ
ไม่น่าจบแล้วคืนนี้ รักเดี๋ยวขอร้องเพลงช้าก่อนละกันที่มีในลิสต์
ได้
เดี๋ยวไม่ได้กลับบ้าน
อ๋อได้
นะครับผม นางฟ้าตาน้ำผึ้งด้วยเดี๋ยวค่อยมาเอาแล้วเดี๋ยวทวง
เดี๋ยวทวงอ่ะเอางี้อาจารย์
อ่ะ อันนี้แม่ดินเขาขอมาด้วยฮะเพลง
เขาขอมา
สาวสวนแตงครับ
แต่งอะไร
แตงกวาดองครับ
นึกจะพูดอะไรก็พูด เราก็รับไม่ทันคิดว่าเราเป็นตลกอัจฉริยะ
สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณชื่อเสียงน้องมาลือลั่นดังโจษจันกันทั้งทั่วกรุง เพราะเข้าประกวดเทพีสวนแตงดาวรุ่ง ภาพจะมาถึงกรุงเจ้าจึงพุ่งสู่ความสนใจ สาวสวนแตงเปลี่ยนแปลงศักดิ์ศรีข่าวภาพน้องเป็นเทพีทำให้มีชื่อเสียงเกริกไกร เสียงหนังสือพิมพ์แมวมองหมายปองเจ้าไป สู่ดารายิ่งใหญ่สู่กลิ่นอายของความลาวัน ข่าวสังคม ชมไม่สางวิทยุต่างๆมีคนขอเพลงให้ฟังทั้งวัน กลัวเจ้าเพลินจนลืมสุพรรณสวนแตงแรงเรารักมันเฝ้าคอยวันให้เจ้ากลับไป สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณพี่คิดถึงเจ้าทุกวันคอยแจ่มจันทร์แม่แตงร่มใบ พื้นดินแรงแห้งไรแตงเหมือนคนมองไม่ โปรดไปเป็นขวัญใจกลับสู่ไร่นะสาวสวนแตง อะไรไม่รู้เต็มมือหมดเลยเนี่ย สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณพี่คิดถึงเจ้าทุกวันคอยแจ่มจันทร์แม่แตงร่มใบ พื้นดินแรงแห้งไรแตงเหมือนคนมองไม่ โปรดไปเป็นขวัญใจกลับสู่ไร่นะสาว สวนแตง ขอบคุณมากฮะ
สาวสวนแตง
ขอบคุณครับเกือบไม่จบนะลืมท่อนบน ครับ โอเคจังหวะนี้ปิดรับเพลงแล้วนะฮะ
ครับผม
เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ได้กลับกันเนาะ
ครับ
หนูไม่รู้ หนูไม่รู้เหมือนกันอะ
เอ้า เขาขอเพลง เขาไม่ได้ถามอ่ะ อ้าวไอ้นู่นก็ล่วงไอ้นี่ก็ล่วง อย่าให้ล่วงอย่าให้ล่วงเป็นพวงพี่กระโดดรับเลยนะบอกก่อน
ขอบคุณครับ
ครับ โห ให้พี่ช่วยอ่านไหมหนู
อกหักซ้ำบ่อย
อกหักซ้ำบ่อย
ๆยอมรับว่าซื่อเกินไป ใจจึงช้ำบ่อยๆก่อนตายฉันคงช้ำไป ถึงร้อย อกหักซ้ำบ่อยๆถูกปล่อยให้ตรมรา พอฮะ
ทีละนิดละหน่อย
สับสนแล้วข้างซ้ายข้างขวา
คนละท่อนคนละท่อนก็พอ
คนละนิดคนละหน่อยเพราะเยอะมาก
ทำไมงั้นร้องจบเพลงสว่างก็ยังไม่พอ
ไหนว่าจะคอย ไหนว่าจะคอย ร้องไงนะพี่
เอ้
อะไรอ่ะ
ไหนว่าจะเดี๋ยวลองอ่ะลืม ไหนว่าจะคอยได้ลืมคำว่าคอยเลยหรือคนดี
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
ใช่ช้าไปหน่อยเหรอ
ใช่ไปช้าไปหน่อยนั่นแหละ
ช้าไปหน่อย ในว่าจะคอย
โอ้โห
ไอ้นี่หัวหมอ
ทำไมเร็วเกินไปล่ะ
หัวหมอไงคนมันหัวหมอ
ร้องหัวท่อนกับท้ายท่อนจบแล้วเหรอ
สวยขยี้ใจร้องแล้ว
สวยขยี้ใจแล้ว
หัวหมอหัวหมอ
นี่เหมือนมาละวงย้อนยุคกันอยากเพลงอะไรก็เขียนส่ง นี่ก็ไม่ขัดแฟนคลับสักคนหนึ่ง
หมากเกมนี้ไม่ขาดแต่น้อยใจไปโพสต์ตัดพ้อในเฟซนะ
เนี่ย
รู้หมด
แล้วเอาเรื่อง
ฉันรู้เรื่องทุกคน
แล้วเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นด้วย แล้วนี่ก็ขยันดูแล้วก็ผมยังไม่กล้าดูหมดเลยถ้าดูหมดยันเช้าพอดีอ่ะ
หมากเกมนี้ ไม่คุณ เอาต่อ มาเกมนี้ฉันก็รู้ว่าจะต้องลงเอยอย่างไร ไม่ต้องรอ ให้จบเกมฉันก็พร้อมจะยอมตัดใจ หากลืมฉันได้ไม่ลำบากเธอก็ควรจะจากฉันไป ส่วนตัวฉันพอเข้าใจ ฉันมันแค่ทางผ่า
เสียงปรบมือกันสักครั้งหนึ่ง
น
เพลงนี้เขาแต่งให้กับแม่ๆที่อายุประมาณ 60-70 ขึ้นไปแล้ว
ครับผมทำไมฮะ
หมากเกมนี้
ไม่คนละหมากครับอัน
คนละหมาก
นั้นเคี้ยวหมากครับ
นึกว่าใช่หมาก
ขอเพลงฝากไว้ เขียนเนื้อให้ด้วยฝากไว้ในมือเธอ คือดอกไม้ช่อหนึ่ง แทนความคิดถึงและห่วงใย หัวใจฉันมีเธอ รวมอยู่ใน ดอกไม้ มอบให้ก่อนจะจากกัน ขอ
พี่ถามอะไรอย่างได้ไหม
ครับ
วันๆไม่ทำอะไรเนี่ยฟังแต่เพลงร้องแต่เพลงไง เพลงไหนก็ร้องได้เพลงไหนก็ร้องได้
ว่างนิดนึง แม่อ้อย
ไม่ต้องหยอดเหรียญเลยนะ
เกียรติห้องเบอร์5จูบมัดจำ555บวกรักหนูที่สุดทำไมต้อง555บวกด้วยแม่ จริงๆนะเนี่ย
เหรอเกียรติห้องเบอร์5จูบมัดจำ55บวกรักหนูที่สุด จะ 55ทำไมกันนะ
เกียรติห้องเบอร์ 5 พอแฟนแต่งงานฉันเลยอกหัก มีความช้ำหนัก มาพักอยู่รบ บุรี
อย่าไปเลย
โรงแรมชั้นสอ
ลิงเยอะที่ผาย
งเข้าจอ อะไรนะมือสู้
ลพบุรีตอนนี้ทะเลาะกับลิงอยู่
นอนท้อถอย นอนที่นี่สองคืนแล้วเรา จูบมัดจำด้วย
ครับ อุ้ยขอบคุณมากฮะขออนุญาตมีคนมามั่นเขามั่น
จูบ อ๋อ
อ๋อนิ้วอื่นอ๋อเขามั่นไรอันแล้วไม่มั่นฮะไม่มั่นเราด้วยไปเปลี่ยนนิ้ว
ต้องใส่นิ้วอะไรให้อ๋อนิ้วชี้โอเค
นิ้วชี้ อุ้ยพ่อยังชั่ว ถ้าใส่นิ้วกลางไม่ค่อยดีเลย
ถ้าใส่นิ้วกลางมันโชว์ให้คนดูลำบาก
มันโชว์ลำบาก อันนี้
นะ
อนุอะไรอันนี่ไรฝุ่น
จูบมัดจำ
จูบประจำ
ขอเพลงแพ้ใจด้วยเหรอฮะ
แพ้ใจ
แม่คนสุดท้ายนะ เดี๋ยวไม่ได้กลับบ้านนะแม่นะ
ครับ
จูบมัดจำ
ลืมแม่วรรณาด้วยนะ
แม่บรรณา นี่ลูกมาเที่ยวด้วยวันนี้โอเคจูบมัดจำ
ใช่ใช่
จูบมัดจำทำไมเนื้อไม่ขึ้นในหัวทีจำไม่ได้ จวนแจ้ง แล้วนะ เดือนตกจะลับตานกกาต่างกรูหาคู่พี่รม
เดี๋ยว กำลังจะเพาะเราจะจุกกรูทำไมเนี่ย
นกมันจุกูจุกูไง
กำลังจะเคลิ้มเลย
กำลังจะเคลิ้ม ลักข้ามกำแพงด้วย ถึงกับตัดปฏิทินมาให้เลยเนาะ
ใช่
ลักข้ามกำแพง
เดี๋ยวก็ขาแข้งหัก
บุญนำพาหรือวาสนาน้อมนำถึงอยู่ในเรือนจำยังทำให้พบน้องได้เพียงสบตาเพียงนึกว่าฝันไป เธองามยิ่งกว่านางใด ทำไมถึงได้มาเจอ
รักข้ามกำแพง พอสังทองสีใส ยังมีอีกไหม
มีครับ
มีอีก
หลายเพลงหน่อยจ้าข้าวไม่มีขายแรงใจหน้าจอ พี่นี่หลายเพลงแล้วฮะพี่เป็นคนจน จึงต้องจำทนทำงานเหนื่อยแรง
สวัสดีครับพ่อสอนเพชร
เหมือนดังกำบันดาล นกครานคอยแกล้
ไม่ต้องเหมือนมากหรอก
ง สินสอดเสียแพง
เหมือนมากแล้ววังเวง
ให้พี่ฮะ
เหมือนมากแล้ววังเวง
โอ้ยมันไม่มี
พอเหมือนพ่อสอนเพชรแล้ววังเวง
แรงใจหน้าจอด้วย เหนื่อยแค่กายมันคงจะไม่เท่า ไร แต่ที่หัวใจ ก็มีบางทีที่ท้อ เมื่อมองมือถือ ก็พร้อมที่จะสู้ต่อ รูปคนที่อยู่หน้าจอ คนนี้นี่คือแรงใจ นะครับแพ้ใจ เก็บใจไว้ในลิ้นชัก คงไม่เจอแล้วรักแท้ เบื่อกับความรวนแปร มันไม่แค่และไม่หวัง มันเหมือนคนชินชา ไม่มองไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา ขอบคุณครับ
อีกสักหน่อยก็ไม่ได้มือเบสพี่ยังหาคีย์ไม่เจอเลย
เอาลืมไปแล้ว ฮะ
ไม่ร้องสักหน่อยมือเบสพี่ยังคำคีย์อยู่ดึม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 
ใช้คำว่าคำคีเหรอโอเค
ใช่แค่คำคีย์ หรือจะใช้เป็นล้วงคีย์ก็ได้
นางฟ้าตาน้ำผึ้ง นางฟ้าตาน้ำผึ้งนะ สวรรค์คงส่งลงมา ให้เจอ หรือว่าเธอนั้นแปลงร่างได้ เหมือนต้องมนตราหรือนางฟ้า ลงมาจากไหน แทบหยุดหายใจ เมื่อได้มองตาคู่นั้น ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปเพลงสุดท้ายกันเลยนะฮะกับเพลงแด่ลมใต้ปีกครับ